New MacBook Pro M2 Max สุดยอดโน้ตบุ๊กปีนี้ครับ
Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight. Wrap me up all night, wrap me up all night in the moonlight. Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight.
Apple ก็ได้ announce ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับโน้ตบุ๊กตัวใหม่นะฮะเป็น New MacBook Pro เลยนะครับที่ใช้ชิป M2 Max นะครับ เขาบอกว่าเร็วมากและเป็นโน้ตบุ๊กตัวที่ดีที่สุดของ ไม่ใช่เฉพาะของ Apple นะครับ ของปีนี้เลยนะครับผมเพิ่งซื้อของผมมาไม่นานนี้เองตัวที่แล้วล่าสุดพอออกมาตัวนี้แบบแอบช้ำใจเล็กน้อยนะฮะเพราะว่ามันแรงและมันเร็วจริงๆมันเร็วถึงขนาดที่เรียกว่าเดี๋ยวนี้แบบ เมื่อก่อนนี้ทำงานเราจะใช้ Tower จะถนัด Tower ใช่ไหมรู้สึกว่ามันทรงพลังมากเลยจะยัดแรมยัดฮาร์ดไดรฟ์อะไรต่ออะไรจอใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยพอตอนหลังพอมาเปลี่ยนมาใช้โน้ตบุ๊กแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้มันแรงพอๆกันแล้วมันสะดวกพกพาแล้วมันก็ทำงานจอเจอก็ใหญ่นะฮะ16 นิ้วเลยนะครับ อ่ะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับวันนี้มันมีตอนนี้มันมีอยู่ทั้งหมด2ตัวนะครับที่เพิ่งออกมาใหม่นะฮะคือตัว14 นิ้วกับ16 นิ้วเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันดูนะครับสำหรับคุณที่เป็นแฟนๆ Apple นะครับแล้วก็กำลังมองหาจะซื้อโน้ตบุ๊กอยู่ครับ Apple นะครับได้เปิดตัวนะครับ Macbook ตัวใหม่นะฮะ2ตัวนะครับตัว 14 นิ้วมีทั้งหมด 14 นิ้วกับ 16 นิ้วนะฮะขนาดนะครับซึ่งจะมีชิปต่างกันก็คือมีชิป M2 Pro กับ M2 Max นะครับให้เราได้เลือกใช้กันนะครับ M2 Pro ก็แน่นอนจะด้อยกว่า M2 Max นิดหน่อยนะครับตัวที่ต่างๆกันนะฮะก็จะมีตัว GPU นะครับ GPU เนี่ย M2 Pro เนี่ยจะมีทั้งหมด 19 คอนะครับสูงสุด 19 คอแต่ตัว Max เนี่ยนะครับจะแบบสูงสุดถึง 38 คอเลยนะครับแล้วก็ RAM นะครับหน่วยความจำแบบรวบรวมขนาดสูงสุดนะครับสำหรับ Pro คือ 32 กิกนะครับส่วนของ Max 96 กิกนะครับก็ 2 ตัวนี้รับรองว่าเขามีการทดสอบแล้วนะฮะสำหรับคนที่ทำงานแบบ Professional มากๆนะครับ ตัวนี้คือมันแรงเท่ากับตัวที่เป็น Tower แล้วนะครับคุณที่ใช้ Apple อยู่แล้วทำงานที่เป็น Professional นะฮะโดยเฉพาะ กราฟิก แอนิเมชัน 3D 4D หรือว่าตัดต่อหรือว่าอะไรพวกนี้ที่ต้องใช้พลังเยอะๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ย โน้ตบุ๊กเนี่ยมันทำได้แบบสบายแล้วอะไม่ต้องห่วงแล้วนะครับมันสามารถตัดต่อวิดีโอหรือว่าทำอะไรพวกนี้แบบแรงๆที่ต้องใช้พลังมากๆมันทำบนเครื่องเล็กๆได้แล้วนะครับคนที่ใช้ Macbook Pro นะครับชิป M2 Max นะครับเขาบอกว่าจะตัดต่อได้เร็วกว่าเดิมนะครับถึง 9.4 เท่า 9.4 เท่านี่ถือว่ามากนะครับเยอะทีเดียวส่วนที่เป็น M2 Pro นะครับก็แค่ 7 เท่านะครับ 7 เท่าที่แบบแรงขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ก็แน่นอนครับเก็บได้งานทั้งวันนะฮะใช้งานได้นานมากนะครับถ้าเล่นวิดีโอนะครับเขาบอกว่ารุ่น 14 นิ้วเนี่ยเล่นได้ถึง 18 ชั่วโมงรุ่น 16 นิ้วเนี่ยเล่นได้ถึง 22 ชั่วโมงนะฮะปกติแล้วเราจะนั่งดูวิดีโอหรืออะไรพวกนี้ เอาจริงๆนะมันไม่คงไม่ได้นั่งกันนานถึง 18 ชั่วโมงไม่ทิ้งหน้าจอไปไหนอะไรมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะฮะแต่ว่าถ้าจะพูดกันแล้วจริงๆก็คือว่ามันใช้งานได้ทั้งวันอ่ะคุณเสียบชาร์จไว้คืนนี้ตอนเช้าคุณไม่ต้องเอาแบตเตอรี่ไปแล้วอ่ะไปทำงานที่ออฟฟิศกลับมาทำงานได้ทั้งวันเลยยันกลับบ้านเลยอะไรประมาณนี้นะฮะไอเดียก็คือประมาณนี้กลับมาแล้วค่อยชาร์จใหม่พอจะนอนแล้วก็ชาร์จแล้วก็กลับไปทำงานนะฮะมันโอเคมากๆเลยนะครับเดี๋ยวนี้ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องจอภาพกันนะฮะ จอภาพนี้ก็แน่นอนนะครับมันก็จะมาเหมือนเดิมนะฮะก็คือ Liquid Retina XDR นะครับแต่ว่ามันมาพร้อมกับ Extreme Dynamic Range ด้วยนะครับที่จะทำให้ไฮไลท์ภาพเนี่ยความไฮไลท์ตรงที่เป็นแสงสว่างมากๆอะไรพวกนี้นะครับแสงสีขาวแสงอะไรพวกนี้นะครับ มันมีความละเอียดมากขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนเงา ในที่มืดนะฮะสีสันทุกอย่างมันจะสมจริงมากขึ้นเงาในที่มืดสีดำอะไรพวกนี้นะครับเราก็จะเห็นชัดมากขึ้นแล้วมันก็มีตัวโปรโมชั่นเอามาใช้ปรับกับ ให้เหมาะกับความเคลื่อนไหวของคอนเทนต์ต่างๆด้วยนะครับส่วนระบบ พอร์ตนะครับต่างๆก็จะยังเหมือนตัวเดิมนะครับก็มี Thunderbolt 4 นะครับทั้งหมด 3 จุดนะฮะแล้วก็มีที่ให้เสียบ card XDXC ได้นะฮะซึ่ง คนที่ใช้ card อะไรพวกนี้นะครับในการทำงานถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรพวกนี้ก็โหลดลงได้ง่ายแล้วก็มี HDMI output ให้ด้วยนะครับมีช่องหูฟังด้วยสำหรับคนที่ยัง ใช้หูฟังเป็นแบบสายอยู่นะครับบางคนอาจจะมีหูฟังที่ต่อสายเป็นหูฟังดีๆแพงๆมากๆอะไรพวกนี้นะครับก็ยังมีช่องให้ฟังอยู่แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับก็เหมือนเดิมคือเป็น MagSafe แล้วนะครับก็คือใครเดินเตะสายสะดุดปุ๊บแม่เหล็กมันก็จะหลุดไปพอคุณจะเสียบปุ๊บหยิบเข้ามาใกล้มันก็ snap ปั๊บเข้าไปง่ายมากนะครับทีนี้มาพูดถึงสิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่ทุกคนคงอยากจะรู้ว่าแล้ว ราคามันจะโหดร้ายขนาดไหนนะครับเรามาพูดถึงราคารุ่นเล็กกันก่อนรุ่น 14 นิ้วนะครับมันมี 2 อันนะ ก็คือที่เป็น Pro กับเป็น Max Max นี่ก็คือตัวใหญ่กว่านะครับเป็น Pro ก็คือตัวรองลงมากว่านิดหนึ่งนะครับตัวที่เป็น Pro นะครับราคา 14 นิ้วนะฮะราคาเริ่มต้นที่ 89,900 บาทนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณจะยัดอะไรของคุณเพิ่มไปมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะ คุณอยากจะยัดนู่นยัดนี่เพิ่มอะไรพวกนี้เพิ่มฮาร์ดไดรฟ์เพิ่มแรมเพิ่มอะไรพวกนี้มันก็ราคาก็จะบวกๆขึ้นไปนะครับ ส่วนตัวที่เป็นMac นะครับ ราคาเริ่มก็โหดร้ายทีเดียว 110,900 บาทนะครับ นี่ 14 นิ้วนะ แค่ 14 นิ้วนะ แต่ถ้าไปพูดถึง 16 นิ้วนะครับ ตัวที่เป็น Pro นะครับ ราคาเริ่มต้นนะฮะ 96,900 บาทแล้วนะครับ ตัวเป็น Pro ส่วนตัวที่เป็น Max เดาได้นะฮะว่ามันจะสักเท่าไหร่ แน่นอนครับ หลักแสนนะครับ มันไปถึง 124,900 บาทเลยนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าเวลาเราซื้อเนี่ยเราอาจจะโอ๊ยราคาประมาณแค่นี้ยังพอไหว แต่พอเรากดเข้าไปจริงๆปุ๊บอาจจะแบบเพิ่มแรมอีกนิดนึงดีไหม หรือฮาร์ดไดรฟ์มันจะพอใช้หรือเปล่าเนี่ย add นู่น add นี่เข้าไปปุ๊บก็ ผมรับประกันว่าบานไปพอสมควร เพราะตัวผมเองผมก็เป็นประมาณนั้นเหมือนกันนะครับ ก็คือ เยอะเวอร์วังออกไป แต่ว่า สำหรับตัวนี้ถามว่ามันดีไหม ถ้าตามสเปคทุกอย่างแล้วนะครับ มันดีจริงๆ ผมใช้ตัวที่แล้วก่อนตัวนี้อยู่เพิ่งซื้อมานะครับ ปีที่แล้วก็ยังรู้สึกว่า มันเปลี่ยนความคิดอะไรหลาย ๆ อย่าง ปกติแล้วเนี่ยผมแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ปกติผมนั่งตัดต่อวิดีโอหรือว่าทำอะไรพวกนี้ผมจะใช้ถนัดใช้ tower ดูจอใหญ่ๆไงนะครับมันทำงานคล่องดีอะไรแบบนี้ แต่ปรากฏว่า รอ คือใจเนี่ยรอ iMac ตัวใหม่เพราะคิดว่าข่าวมันมาเยอะแล้วมันจะต้องแบบดีมากๆเลยไม่ต้องถึงกับซื้อ tower ตัวที่เป็นแบบ High End มากๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยซื้อโน้ตบุ๊ก Macbook มาใช้ก่อนนะฮะซื้อ MacBook Pro มาใช้ก่อน แต่พอมาใช้งานจริงแล้วต้องยอมรับว่า มันเสถียรจริงๆ มันตัดต่อวิดีโอไฟล์ใหญ่ๆ ได้สบายๆ ไม่มี กระตุกไม่มีสะดุดเลย คือมีค่าเท่ากัน แต่ว่าที่ดีกว่าคือพกพาสะดวกจะไปไหนก็ได้ จะไปเที่ยวไหนไม่ได้เอางานไปทำก็เอาไปเป็น จอทีวีไว้นั่งเดินทางไปที่ไหนแค่นั่งเปิด Netflix ดูได้อะไรประมาณนี้นะครับ ผมว่าโน้ตบุ๊ก Macbook เนี่ยตอนนี้มันตอบโจทย์หลาย ๆ อย่างนะฮะโลกมันก็เปลี่ยนไปนะครับ คนที่ทำงานโปรแล้วใช้แค่อยู่บนแค่ Macbook เนี่ยที่ไม่ต้องมานั่งแบบใช้ tower ใหญ่ ๆ เนี่ยก็มีเยอะมากขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอย่างส่วนตัวผมผมก็ใช้ Macbook แล้วผมก็มีมอนิเตอร์ตัวใหญ่ พอถึงบ้านถ้านั่งอยู่ที่บ้านปุ๊บก็เสียบ HDMI เข้าปุ๊บก็มีจอ 2 จอมีจอใหญ่จอหนึ่งก็ถือว่าสะดวกสบาย คนที่กำลังมองหาอยู่แนะนำครับ แนะนำถ้าคุณมีกำลังนะครับ ลองพิจารณาดู ผมว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับคุณที่เข้ามาชม Buddy Creation นะครับ ถ้าคุณมีความคิดเห็นอย่างไรนะฮะ ฝากช่วยคอมเมนต์กันเข้ามา ถ้าชอบก็กดไลค์นะฮะง่ายๆนิดเดียวนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาทักทายเข้ามาแชร์ความคิดเห็นกันนะครับ เราจะได้มาแลกเปลี่ยนไอเดียกันนะครับ หรือคุณคิดว่ามันดีมันไม่ดียังไงก็บอกกันมานะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดอย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ปีนี้สัญญาเลยครับว่าเราจะมีคลิปวิดีโอที่ทั้งให้ความรู้สาระทั้งเรื่องถ่ายตัดต่อวิดีโอ แล้วก็เกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆ โดยเฉพาะทาง Apple เนี่ยนะครับ เอามาฝากกันที่ช่องนี้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐. 아무리 딴짓 해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐.